หลังจากที่รายการทุกปัญหามีคำตอบของเราได้ออกอากาศไปได้เพียงหนึ่งเดือน ก็ได้เกิดกระแสและคำติดปากที่เกิดขึ้นในรายการที่ว่า ปาฏิหาริย์ ทำให้ในที่สุดอาจารย์คทาพลและทีมงาน จึงเห็นพ้องในการจัดกิจกรรมปาฏิหาริย์หนึ่งสองสามรักษาหมู่ขึ้น โครงการนี้ถูกตั้งขึ้น ด้วยความตั้งใจและร่วมมือของทีมงานทุกฝ่ายในการจัดงานให้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุด เมื่อถึงเวลาเริ่มงาน เราก็เริ่มเห็นคนป่วยที่มาพร้อมกับความหวังที่อยากจะหายมากมายครับ การลงทะเบียนกว่า เจ็ดสิบ ท่าน กับการจัดโครงการในครั้งแรก ถือว่าเกินความคาดหมายของพวกเราเป็นอย่างมากครับ ในระหว่างที่ทีมงานกำลังขมักเขม้นกับการลงทะเบียน ก็มีญาติของผู้ป่วยท่านหนึ่ง ได้ขอร้องให้อาจารย์คทาพล รักษาหลานสาวของเธอบริเวณด้านล่างอาคาร เพราะเธอไม่สามารถเดินได้ และต้องนั่งรถเข็น จึงไม่สามารถขึ้นมาร่วมรักษากับเราได้ เนื่องจากในวันนั้นลิฟต์ของบริษัทนั้นเกิดการขัดข้องขึ้น แต่เพื่อไม่ให้เสียชื่อรายการทุกปัญหามีคำตอบ และเสียกำลังใจที่เธออุตส่าห์มาถึงอาคาร โอ ซี เอ็ม ทีมงานจึงพร้อมใจพาเธอขึ้นมาจากชั้นหนึ่ง โดยการช่วยกันแบกรถเข็นของเธอขึ้นมาบนชั้นสาม ทีละขั้น ทีละชั้น
อย่ายอมแพ้
ผมเห็นสีหน้าของเธอ วินาทีที่ล้อรถเข็นของเธอ สัมผัสกับพื้นบริเวณชั้นสาม มันคงไม่ต่างอะไรกับที่นีลอาร์มสตรองเหยียบดวงจันทร์แล้วครับผมว่า เพราะเธอได้มาถึงที่นี่แล้ว โครงการแห่งความหวัง โครงการที่จะทำให้เธอแข็งแรงขึ้น โครงการปาฏิหาริย์หนึ่งสองสามรักษาหมู่ หลังจากที่ทุกคนลงทะเบียนเสร็จ เราก็ได้แบ่งกลุ่มผู้รักษาออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งผู้ป่วยโรคเบาหวาน กลุ่มที่สองผู้ป่วยโรคเกี่ยวกับกระดูกและเส้นเอ็น และกลุ่มสุดท้ายโรคทั่วไป พิธีกรทั้งพี่วามเจรกิจ และพิธีกรสมทบอย่างพี่พเดช ต่างก็มาช่วยเป็นพิธีกรในการอธิบายกติกาต่างๆ โดยไม่คิดค่าตัวพิธีกรเลยสักบาทเดียว
คุณตายืนไหวไหมครับ
เรียกได้ว่าเป็นงานเพื่อตอบแทนท่านผู้ชมด้วยใจจริงๆนะครับ
โอ้ต้องค่อยๆวิ่งขาก่อนครับค่อยๆลุกครับค่อยๆลุก
ในระหว่างที่พิธีกรกำลังอธิบายกติกาต่างๆ อาจารย์คทาพลอมตะภูก็ได้ทำสมาธิเพื่อที่จะรวบรวมพลังทั้งหมดในการรักษาทุกคนให้หายครับ งานครั้งนี้เป็นการรักษาหมู่ครั้งแรกในชีวิตของอาจารย์เช่นกัน กว่า เจ็ดสิบ ชีวิตที่รอให้อาจารย์ช่วยเหลือแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้ อาจารย์คงพร้อมแล้วครับ ในตอนเริ่มอาจารย์ได้อธิบายถึงกติกาให้กับผู้เข้ารักษาฟังครับว่า หากเกิดอาการวูบวาบ มือเท้าชา ยังไม่มีสาเหตุ หรือรู้สึกร้อนบริเวณที่ปวดอย่างปาฏิหาริย์ ให้ผู้เข้ารักษา หันตัวเฉียงไปทางขวา สี่สิบห้า องศา เพื่อที่อาจารย์จะได้ทราบครับว่า มีผู้ที่สามารถรับพลังได้บ้างหรือไม่ ในช่วง สามถึงห้า ยกแรกนั้น มีผู้หันเพียงแค่ สองถึงสาม คนเท่านั้นครับ แต่เมื่อรอบที่สอง อาจารย์เพิ่มพลังเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูเหมือนว่า จะมีคนที่แสดงอาการอย่างชัดเจนมากขึ้น ทั้งร้องไห้อย่างไม่มีสาเหตุ หรือมีอาการร้อนวูบวาบ
สอง
มือชาเท้าชา
สาม
จนไปถึงขั้นต้องวิ่งออกไปอาเจียนก็มีครับ ในฐานะคนทำรายการ เหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น มันช่างมีคุณค่าเหลือเกินครับ สำหรับผม เทปนี้คงเป็นเทปที่มีค่าในการออกอากาศ
หนึ่ง
แต่สำหรับผู้เข้ารักษาแล้ว ก็ต้องยอมรับนะครับว่า บางคน ที่อาจจะกำลังแย่ไม่ว่าด้านจิตใจ
มันก็ทำใจมันก็ยังไม่ได้อาจารย์
ร่างกาย หรือบางโรคที่อาจจะไม่มีใครรับประกันได้ครับว่า จะมีชีวิตนานต่อไปอีกสักกี่วัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทำให้พวกเขา มีความหวังอีกครั้งครับ
อุ๊ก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 
แล้วรู้สึกดีไหมครับ
ก็ดีเบา เบาหัวคงหัวเข่าก็เบาค่อยชั่ว เวลานั่งเวลาอะไรก็ค่อยชั่วเบาขึ้น ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณอาจารย์ ที่รักษาประชาชนให้หายเบาขึ้นเบาบางขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอบคุณแล้ว ก็ดีใจเนาะที่ได้เจอ